สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะวันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ สองสองสอง นะคะ ก็เป็น อี พี พิเศษเนาะเราก็จะมาถามคำถามพิเศษแบบแปดคำถามกันนะคะ กับคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าในแต่ละคำถามเนี่ย มันจะมีอะไรที่ตรงกับคุณหรือว่าคนของคุณบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะอ๋อวันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะไลเซียนะคะ คำถามแรกก็คือ how are you เนาะก็คือเราถามเขาแล้วกันว่าตอนเนี้ยคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยเขาสบายดีไหมนะคะ ชีวิตเป็นไงบ้างสบายดีไหม <laughs> ดูเหนื่อยๆนะคะเขาดูเหนื่อยๆดูหมด passion นะคะ ไม่ค่อยคุยกับคนอื่นเท่าไหร่ เหมือนอยากใช้เวลาอยู่คนเดียวคุยกับตัวเอง ทบทวนตัวเองคิดเรื่องตัวเอง นะคะ ตัวเขาเพิ่งเหมือนกับ หยุด หรือว่าจบความสัมพันธ์หรือ อาใช้คำว่าหยุดคุยกับคนเก่าๆบล็อกคนเก่าๆตัดคนเก่าๆออกจากชีวิต แล้วก็ตัวเขาเหมือนเหมือนตัดคน toxic ออกจากชีวิตด้วย ใครที่ดราม่าอะไรเงี้ยเขาตัดทิ้งออกจากชีวิตไปเลยนะคะ แล้วก็เหมือนตัวเขาอยากใช้เวลาอยู่คนเดียว แล้วก็คิด เรื่องอะไรต่างๆคิดทบทวนเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับชีวิตตัวเอง เรื่องส่วนตัวของตัวเองซะส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกไปเจอเพื่อนด้วยนะคะ ไม่ได้เดทใครแล้วก็ แค่รู้สึกว่าเขาเพิ่งจัดการกับอดีตเรียบร้อย อดีตคือตัดคนเก่า ลบความทรงจำทิ้งอดีตไปแล้วก็ เป็นช่วงที่เขาต้องการให้ชีวิตตัวเองอะเต็มไปด้วย energy ที่มัน positive แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ กินอาหารที่ตัวเองไม่เคยกิน หันไปออกกำลังกายดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ส่วนใหญ่เขาใช้เวลาอยู่คนเดียวค่ะ ไม่ค่อยได้เจอเพื่อน ไม่ค่อยเจอใครเลย แล้วก็ทำงานอะไรประมาณเนี้ย ตามไพ่นะ เอ่อใครที่ดราม่า toxic ตัดทิ้ง เขาเขาตัดทุกคนที่ทำให้ชีวิตใช้คำว่าใครที่ทำให้ชีวิตเขาไม่เดินไปข้างหน้าเขาตัดทิ้งหมดเลย อืมเขาต้องการ energy ใหม่ๆ ต้องการเริ่มต้นใหม่แบบ start fresh กับตัวเอง มีมีคนใกล้จะถึงวันเกิดด้วยนะคะ หรือเพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นาน คนคนนี้ ใกล้จะถึงวันเกิดเขาอะไรเงี้ย หรือว่าเพิ่งเพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นาน แบบบวกลบไม่เกินเดือนนึงอะไรเงี้ย อืม คนคนนี้มีธาตุลมกับธาตุไฟในลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ด้วยนะคะ โอเค คราวนี้ไปต่อนะคะ ตัวเขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ โอ้ my god ถูกครับ คิดถึงมาก คิดถึงมากนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวเลยที่ เขาตัดออกจากชีวิตไม่ได้ ตัดออกจากความคิดออก ตัดออกจากจิตใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมถึงนึกถึงคิดถึงคุณอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะคะ แต่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ประมาณ หนึ่งเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมาเหมือนเขาได้ทบทวนแล้วแหละว่าเขารู้สึกไงกับคุณ ตามไพ่ไม่ใช่แค่คิดถึงนะ เขารักคุณนะคะ Two of Cups เนี่ยรักเลยนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเป็นคำถามของคุณและคำตอบของคุณเลยนะคะ The Moon หรือความไม่ชัดเจนเนี่ยมันกำลังจะจบลงเขาตัดสินใจเลือกคุณนะ ถ้าเขาเคยมีแฟนหรือเขาเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเขายังไม่จบกับใครบางคนเขาจะเลือกคุณนะคะ เขาจะจบกับคนเก่าๆ หรือคนที่เคยมี long term commitment มานะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุยกับคุณคิดถึงมีความหลงใหลมีความชอบนะคะ มากๆ อยากคุยกับคุณอยากมีคุณในชีวิต แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาตัดสินใจเลือกแล้ว อืม ประมาณนี้นะคะ ไปต่อที่คำถามที่สามเนาะ ตัวเขามีพูดคุยกับคนอื่นบ้างไหมนะคะ แต่จริงๆอ่ะไพ่ก็ตอบไปตอนแรกแล้วแหละว่าไม่ได้คุยนะคะ แต่ว่าอาดูอีกก็ได้ เขาไม่ได้คุยนะคะ เขาใช้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เติมความสุขให้ตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองสบายใจที่สุด รักษา energy ของตัวเองให้ positive ตัวเขาเป็นแบบนี้นะคะ เขารู้สึกว่าไองานการความ toxic ในชีวิตหรือคนรอบตัวเนี่ย ก็ทำให้เขามีปัญหามากพอแล้ว เขาไม่จำเป็นที่ต้องเปิดใจคุยกับคนอื่นอีก เพื่อให้เหมือนกับตัวเองมีปัญหาเพิ่มนะคะ เขาไม่ได้คุยกับใครนะคะเอ่อถ้ามีการคุยกับคุณหรือคุยน้อย เขาก็คุยแค่นั้น คุยแค่กับคุณนะคะ เพราะตัวเขารู้สึกว่าถ้าเขาฮีลจากอดีต หรือเขาตัดสินใจเลือกไม่ได้ว่าจะเลือกคุณหรืออีกคนนึงอ่ะ เนี่ยเขากำลังเดินจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน เพื่อที่จะไปสู่อนาคตที่ดีที่สดใส คนที่เขาเลือกคือคุณนะ อย่างที่เค้กบอกไปนะคะ อันนี้เนี่ยใน energy ของข้อนี้นะคะ มีคนธาตุน้ำกับคนธาตุลมนะคะ ไปต่อนะที่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่คือคำถามคือเขาอยากให้คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเขาอยากเขาเขาตัดเขาตัดคนอื่นออกจริงนะ ถ้ามี choice มีตัวเลือกคนคนนี้ตัดทิ้งหมดเลย เขาอยากให้คุณเป็นว่าที่พ่อของลูกแม่ของลูกนะคะ ถ้าเชื่อเรื่องของ Soulmate Twin Flame นะคะ ก็คำตอบข้อนี้คือแน่นอนนะคะ เขาต้องการให้คุณเป็นคนในครอบครัวนะคะ ในฐานะคนรัก อยู่ด้วยกันไปตลอด จับมือกันไว้ไม่ปล่อยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พยายามในความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะ โอเค ไปต่อนะคะ กับข้อที่ห้านะคะ เขาคิดว่าคุณ move on แล้วหรือยังอ่าไหนดูซิเขาเขาคิดคิดว่าคุณอะยังรักเขาอยู่ไหมหรือแบบ move on ไปแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมีนะเขาคิดว่าคุณน่ะอาจจะไม่รอเขาแล้วอาจจะไม่พยายามในความสัมพันธ์กับเขาแล้วเขามีความรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณก็ happy happy กับตัวเองมากๆเลยโดยที่เหมือนไม่มีเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเหมือนคุณน่ะ move on จากเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะและยิ่งเป็นแบบเนี้ยเครู้สึกว่า energy เขายิ่งเหมือนกับ เฮ้ย ถ้าคุณเชื่อเรื่อง Twin Flame อะเอาจริงนะ คนหนึ่งมีความสุข อีกคนก็มีความสุขด้วย ยิ่งคุณใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองดีเท่าไหร่ มีความสุขกับตัวเองเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น เพราะ Twin Flame มันเหมือนกระจกซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนั้น ถ้าถามว่าเขาคิดว่าคุณ move on จากเขาหรือยัง เค้กมองว่าไม่เชิงว่า move on เต็มร้อย แต่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็แฮปปี้ แล้วเขาชอบ energy คุณแบบนี้มากนะคะ อืม โอเค ข้อที่หกนะคะ ไปต่อที่ข้อที่หก เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไง เดี๋ยวดูซิ ข้อที่หก เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา โอเค เขาคิดว่าคุณน่ะคิดถึงเขานะ อยากคุยกับเขา แล้วก็ยังรักเขาอยู่ แต่คุณพยายามที่จะไม่ส่งข้อความไป ไม่โทรหา ไม่กวนเขา แล้วปล่อยให้เขาได้ใช้เวลา ได้เลือก ได้ตัดสินใจว่าจริงๆแล้วเขาจะเลือกคุณหรือเลือกอีกคนนึง แล้วเขารู้ด้วยว่าคุณรักเขาด้วยใจจริงนะคะ อืม แล้วในช่วงเวลาที่คุณรอเขาตัดสินใจเนี่ย มันเหมือนคุณก็ใช้ชีวิตของตัวเองได้ดีมาก แล้วเค้กรู้สึกว่าเขามี มีความชื่นชมให้กับคุณในใจอะ ที่เค้กรู้สึกตอนเนี้ยคือ เขารู้สึกว่าคุณรักเขาจริงๆ รักด้วยใจ แล้วคุณไม่ต้องการให้ความ toxic หรือใดๆอะ ไปกวนใจเขา ในขณะที่เขากำลังเลือกกำลังตัดสินใจ หรือว่าจัดการกับปัญหาชีวิตเขาอยู่ตอนเนี้ย เขารู้นะว่าคุณเคยคิดมากเจ็บปวด หรือว่าทรมานกับ กับการอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาอะ เขารู้นะ แล้วก็เหมือนขอเวลาอีกไม่นานในการตัดสินใจอะ ตัวเขาอะนะคะ แต่เขาก็เลือกแล้วนะ เนี่ยจะตัดสินใจอยู่แล้ว จะ จะเลือกอยู่แล้วเร็วๆนี้แหละ ยิ่งถ้าอายุความสัมพันธ์ของคุณมัน สอง ปีถึง สี่ ปีไม่เกินนี้เนี่ยนะคะ อายุความสัมพันธ์หมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันอะไรเงี้ย มีโอกาสมากเลยที่ ที่เขา เขาจะ เครู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคู่คุณ อืม เขาคิดว่าคุณรักเขา แล้วก็รอให้เขาเลือก รอให้เขาตัดสินใจอยู่ ด้วย ด้วยความใจเย็น ด้วยความจริงใจ และเขารู้สึกว่าคุณน่ะคิดถึงเขา แต่เหมือนกับ hold back ไม่ได้โทรหา ไม่ได้ส่งข้อความหาแค่นั้นเอง อืม ข้อที่เจ็ดนะคะ ตัวเขาอยากให้อะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เร็วๆนี้นะคะ ตัวเขาอยากให้คุณกับเขาเนี่ยมีการ เขาจะมาวิ่งตามคุณนะ เพราะตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง energy คุณเป็นคนแบบแฮปปี้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหมือนไม่ได้วิ่ง ตัวคุณไม่ได้วิ่งตามความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มาวิ่งตามความสัมพันธ์นี้เอง และสิ่งที่ต้องการคือเริ่มต้นใหม่กัน เริ่มต้นคือเริ่มต้นใหม่ในที่นี้เนี่ยอาจจะเหมือนกับมาเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ หรือเริ่มต้นคือเป็นแฟนกันนะ แล้วเราเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่ในสถานะคนรักกัน อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขามีอะไรอยากบอกคุณไหม เดี๋ยวเค้กจะเปิด เอ่อ ไพ่การ์ดข้อความด้วย แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้มือ เค้กว่า อ่ะ เป็น เป็นไพ่ทาโร่แล้วกัน เขาอยากบอกคุณว่า คุณดูดีขึ้นนะ คุณสวย คุณหล่อขึ้น แล้วก็คุณหุ่นดีในแบบของคุณ คุณดูดีในแบบของคุณ เป็นตัวเองอะดีแล้วนะคะ That's enough นะคะ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เขาชอบที่จะมองคุณด้วยนะ เขาชอบผิวคุณ ชอบสีผิวคุณ ชอบที่คุณเป็นหุ่นตอนเนี้ย เขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้ตอนนี้มากๆนะคะ แล้วก็เขาแอบส่องคุณออนไลน์ด้วยนะ อืม เขาอยากบอกว่าเขาชอบเสียงคุณด้วย คุณเป็นคนที่เวลายิ้ม เวลาหัวเราะ เสียงหัวเราะคุณน่ะมันน่ารัก มันตลกนะคะ หรือว่าเสียงพูดคุณน่ะมันน่าฟัง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เวลาที่ โดยเฉพาะเวลาที่คุณพูดคุยกับเขานะคะ อ้อ เขารู้สึกด้วยนะว่าเหมือนมีคนแอบชอบคุณด้วย แอบชอบคุณอยู่ แอบมองคุณอยู่อะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนมันเป็นคำถามมาว่า แล้วคุณชอบคนคนนั้นหรือเปล่า คุณได้คุยกับคนอื่นไหมอะไรเงี้ย อืม แล้วก็เขาอยากบอกคุณว่าเรื่องของเรามันยังไม่จบ เรื่องของเราสองคนคือคุณกับเขามันยังไม่จบนะ แล้วก็ตอนเนี้ยเขาได้ เขาเรียกอะไร เจอแสงสว่างแล้ว เจอทางออกแล้ว แล้วก็ได้คิดมาถี่ถ้วนแล้วว่าจะเดินต่อไปยังไงในความสัมพันธ์นี้ จะเดินเกมยังไง จะมีอนาคตร่วมกันยังไง เพราะงั้นเนี่ย เร็วๆเนี้ยเขาน่าจะออกจาก Hermit Mode นะคะ หรือว่าเดินออกมาจากความเงียบ แล้วก็บอกคุณว่า เออ จริงๆ แล้วเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือเร็วๆนี้แหละ น่าจะมีความชัดเจน แล้วก็เขาอยากขอโทษด้วยนะ เนี่ยเขาอยากจะบอกรัก แล้วก็อยากขอโทษที่เคยทำให้คุณรอนาน ทำให้คุณเสียใจ หรือว่าร้องไห้เมื่อในอดีตที่ผ่านมานะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ อืม เท่านี้แหละ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ